ครับสวัสดีครับ วันนี้มีคนมาใหม่ครับ ตัดทรงหีควายนะครับนี่ทรงนี้เขาจะตัดทรงหีควายดูนะครับ ทรงหีควายนี่เขาตัดอย่างนี้นะครับ ดูด้านข้างก่อนเนาะ เดี๋ยวดูด้านข้างก่อนทรงหีควายครับเนี่ย ทรงนี้นะครับเขาเรียกทรงหีควายเนี่ยเดี๋ยวเอาปัตเตอร์เลียนใหม่นะครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยคม ตัวนี้ครับดูนะครับทรง
เสียงแม่งโคตรน่ากลัว
หีควายครับ เอาตัวนี้เข้ามาอีกเพราะมันเป็นทรงหีควาย มันตัดยากเหลือเกิน ทรงหีควายนี่มันออกแบบยากนะครับ เพราะว่านี่คือทรงหีควายครับ ทรงหีควายมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ หีควายนี่เวลางานเดินเงินดีมีหีดูไง
ยังไง
คนที่เดินเลี้ยงควายมันจะเห็นหีมันก็จะเดินไปเรื่อย แล้วเวลาขายควายแต่ละตัวมันก็ควายมันก็ราคาเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับเขาเรียกงานเดินเงินดีมีหีดูครับ
แต่อ้อนได้มาเบอร์หนึ่ง
ครับก็เบอร์หนึ่งแล้วครับนี่ เพราะว่าเราปรับฟันลงต่ำสุดแล้วตัวนี้
อ๋อเออใช่ใช่
ครับ มันคนเขาไม่รู้ว่าทรงหีควายมันต้องตัดแบบนี้ครับ
ต้องมีเขียว
ดูนะครับ ทรงหีควายให้ดูด้านข้างก่อนนะครับ นี่เริ่มลักษณะของหีควายนี่ตรงนี้มันจะเป็นร่องตรงกลางปื๊ดมาข้างหลังอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาด้านข้างนี่ออกอย่างนี้ครับนี่ ปื๊ดนี่ ครับ ก็ขออภัยชาวเน็ตด้วยนะครับ ที่ผมออกแบบทรงแบบนี้ เพราะผมเคยตัดทรงหีควายไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสมัย3 ปีที่แล้วมีคนติดตาม2 ล้านวิวนะครับ ผมก็เลยต้องเอามาดัดแปลงให้ทรงนี้เพื่อทบทวนความจำเมื่อ3 ปีที่แล้วอะครับ ทรงนี้แหละครับเขาเรียกทรงหีควาย ครับ
เอา
นี่ครับดู
คุยกันดิคุยกันคุยกันดิคุยกันดิ
นี่ครับ
เฮ้ยโกนหัวเปล่า
นี่ ครับ
โกนเสร็จแล้วครับ
ไม่เอาครับ เสียงมันมาแทรกแซงหน่วยกล้าตายมันไม่ดีครับ เพราะตชดนี่มันไม่ได้ยิงนะครับ เพราะว่าได้แต่พูดครับ นี่ครับ ตัดทรงหีควายเขาตัดอย่างนี้แหละครับเนี่ยปื๊ดปื๊ดเนี่ยใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่ผมทำให้แขกที่เขาจะเอาไปแสดงงานละครเรื่องทุลักทุเลบาร์เบอร์นะครับเขาจะไปทุเลไปแสดงที่นั่นแหละครับ ทุลักทุเลบาร์เบอร์นี่เขาชอบแสดงเรื่องนี้แหละครับ หนังเรื่องทรงหีควายเนี่ยเขาตั้งชื่อเรื่องของเขาแล้ว ครับ ลูกสาวกำนันเขาเลี้ยงควายเรื่องของเรื่องมัน ทีนี้ ก็ไปเดินเลี้ยงควายอยู่เขาก็เลยใช้สโลแกนว่างานเดินเงินดีมีหีดู ครับ ของสโลแกนของคนที่เลี้ยงควายแหละครับ สโลแกนเขาขายควายตัวหนึ่งได้เป็นเกือบ30,000เกือบแสนนะไอตัวที่อยู่เพชรบุรีไอตัวเผือกอะ ครับเป็นล้านเลยตัวหนึ่งนี่ครับทรงหีควายก็ตัดอย่างนี้แหละครับ ถ้าใครสนใจก็โทรบอกช่างอ้อนได้เลย 0887260729 ด่าได้ตีได้ ผมเป็นช่างตัดผมระดับทุลักทุเลนะครับ ทุลักทุเลบาร์เบอร์ ถ้าอยู่ใน YouTube ก็อจุดอ้อนกันงาช่างหล่อพิมพ์ดูได้เลยนะครับ อาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อใน YouTube ทรงนี้คือทรงหีควายครับ ตัดให้ดูอย่างชัดเจนเลยครับนี่ ให้ดูชัดๆเลยเห็นไหมครับ ปึ๊บ
เรียบร้อยนะครับ
ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ ทรงนี้มันหายากนะคนจะมาตัดทรงนี้นะ ผมหา1 ล้านคนมีคนมาตัดคนเดียว
เอาใครตัดผมเขามา
1 ล้านคนมีคนมาตัดคนเดียวนะครับ ทรงนี้เขาเรียกทรงหีควายครับ
เอา พรุ่งนี้มา 20ออนเอ้ย
ดูนะครับ
โอ้ยเนาะ
ครับ ครับ
ตัดให้อย่างดีให้20เนาะ
เอามีมา 20เอาเดี๋ยวกลับมาให้ก็ได้มา
ก็ให้เขาดีๆว่ะ
โอเคเอา กลับมาให้เด้อ
เออ
ครับขอบคุณครับ
ทำให้อย่างดีผลให้อย่างดี
ครับ คนดีคือคนระยำ คนระยำคือคนเลว คนเลวคือคนที่กวนเหมือนข้าวต้มเนาะ ครับขอบคุณครับ ชาวเน็ตครับ นี่แหละครับทรงหีควายครับ ครับ เด็กเลี้ยงควายเนาะ ครับ คนทรงหีควายนี่ผมก็ร้องเพลงประกอบว่าคนเลี้ยงควายคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธ.ก.ส.นี่ครับทรงหีควายครับดูนะครับ ดูข้างหน้ามันเหมือนหีควายจริงเลยครับดู ปึ๊บตรงนี้เป็นแสกกลางแสกกลาง ครับ
เวลาแสดงหนังกันทรงเนี่ย
ครับเป็นนักแสดงครับทรงหีควายครับ ผมร้องเพลงประกอบให้แล้ว เด็กเลี้ยงควายเด็กเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวจะไปไม่รอดนั่นแหละครับ ความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกิน
เหมือนส่งอะไรวะไอ้นั่นอะ
นี่สินพอตัวแม่คุณคงกลัวไม่ชัวร์เงินทอง แม่คุณขอร้องครับ นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ
อย่าง